สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ เชฟอ๊อฟพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้พ้อกับเชฟอ๊อฟอีกเช่นเคยครับพี่น้องผม วันนี้นะครับ ผมมีเมนูมาให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งอีกแล้วนะครับ เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ หมกปลาซิวครับผม นี่ผมสิมาหมกปลาซิวให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ เป็นหมกหม้อพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยววัตถุดิบเฮาก็มีนะครับ ปลาซิวนะครับ อันนี้เชฟอ๊อฟไปพ้ออยู่ตลาดนะครับ แล้วก็มี มื้อนี้ก็สิเป็นผักขะแยงนะครับ ใส่มันหอมนะครับ แล้วก็สิมาเป็นใบกะเพรากับผักลุงตู๋นะครับ ต่อมานะครับ นี่พี่น้อง นี่สิเป็นตะไคร้นะครับ กับลูกโดดนะครับ มื้อนี้สิมาหมกปลาซิวกินนำกันแซ่บๆนะพี่น้อง โอเคครับ ไปติดตามกันเลยครับผม มาครับผมพี่น้อง จังหวะนี้เดี๋ยวเชฟอ๊อฟนะครับ สิมาเฮ็ดหมกปลาซิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาปลาซิวเฮานะครับ ลงใส่หม้อกระทะก่อนเนาะพี่น้อง ไปเลยครับ นี่พี่น้อง โอ้ มีแต่ตัวไข่ด้วยพี่น้อง ไปเลยครับผม นี่ครับ จังหวะนี้เชฟอ๊อฟบ่ทันได้เปิดไฟเนาะพี่น้อง บ่ทันได้ให้ความร้อนกับกระทะ เดี๋ยวผมสิปรุงนะครับ ปรุงก่อนนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ ตอนที่สองนะครับ จะเป็นนะครับ พริกนะครับ ที่เราได้ตำไว้นะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ คนๆจักหน่อยนะครับ ผมสิปรุงก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับ กับลูกโดดพี่น้อง ใส่ลงไปเลย นี่ครับ คนๆให้มันเข้ากันก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับ เครื่องนี่พยายามเน้นใส่มันหลายจักหน่อยครับ มันสิได้บ่คาวเนาะพี่น้อง อันนี้ผมตำถึงพริกกับตะไคร้ใส่นะครับ แล้วก็ซอยตะไคร้ใส่อีกต่างหากนะครับ จังหวะนี้เชฟอ๊อฟนะครับ สิมาปรุงนะครับ ปรุงบ่ยากพี่น้อง อันนี้เป็นเมนูที่ง่ายนะครับ เป็นเมนูอีสานขนานแท้ นะครับ เชฟอ๊อฟกินมาแต่น้อยนะครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะครับ ไปย่างตลาดนะครับ ก็เลยมาพ้อพอดีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้อง ปลาแดกครับ หรือปลาร้าขวด เฮานี่แหละครับ ยี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง ใส่ไป 1 ทัพพีพอนะครับ ปึ๊บ ใส่มันสิหอมนะครับ คนเข้ากันนะครับ ปึ๊บ ตอนที่สองนะครับ ผงนัวนะครับ ผงชูรส นะครับ ใส่เข้าไป พอประมาณนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ เป็นเมนูที่ปรุงง่ายนะครับ สามนะครับ เกลือนะครับ ปึ๊บ อันนี้บ่ต้องใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ เชฟอ๊อฟสิใส่แค่สามอย่าง ส่ำนี้พอเลยครับ เกลือประมาณนี้ครับ นี่ ขั้นตอนการปรุงเขาก็เสร็จสรรพแล้วพี่น้อง ก็คนให้มันเข้ากันนะครับ โคเลโคเลเข้าไป นะครับ หอมเด้อพี่น้อง เริ่มหอมปลาแดกนะครับ ขั้นตอนต่อมาพี่น้อง ผักนะครับ เครื่องเทศเครื่องหอมเขาก็สิใส่ลงไปเทื่อเดียวนะครับ ใส่นำกันเลยครับ อันนี้คือหมกหม้อปลาซิวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ คนให้มันเข้ากันเลยครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง หมกหม้อเด้อ อันนี้เชฟอ๊อฟบ่ทันได้จุดไฟนะครับ บ่ทันได้เพิ่มความร้อนนะครับ ของหม้อกระทะไฟฟ้านะครับ นี่คือเป็นขั้นตอนการปรุงก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เชฟอ๊อฟสิใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ ประมาณ 1 ทัพพีนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ นี่คือการหมกหม้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หน้าตาสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มานี่ขั้นตอนต่อไปนะครับ เชฟอ๊อฟ สิเร่งไฟนะครับ การเร่งไฟนะครับ ใส่ไฟกลางนะครับบ่ต้องใส่ไฟแห้งนะครับ หรือพี่น้อง ดังอยู่ เตา บ้านเฮานะครับ เตาฟืนเตาถ่านก็ พยายามนะครับ บ่ต้องใส่ไฟแห้งนะครับใส่ไฟค่อยๆนะครับ เพื่อสิให้เครื่องเทศเฮานะครับ อบให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาซิวนะครับแล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมออกมานะครับใส่ไฟกลางๆนะครับถ้าเราใส่ไฟแห้งเกินไปนะครับ มันอาจจะไหม้ได้นะครับเพราะว่าเราหมกหม้อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับหลังจากเราเร่งไฟแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสิเป็นหน้าตาจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต ปิดฝาแล้วก่อนครับผม โอเคครับหาเบิ่งนำกันพี่น้อง อบไว้ประมาณจัก10นาทีนะครับเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งนำกันครับผม ติดตามครับ นี่ครับผมพี่น้อง หลังจาก10นาทีผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง หมกปลาซิวเรา มันสิเป็นหน้าตาจั่งใดครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ เนี่ย อุ้ยหอมครับพี่น้อง นี่นะครับ หน้าตา หมกปลาซิวเราเดี๋ยวซูมมาใกล้ๆพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง เป็นไงครับ หอมเครื่องเทศนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องอู้ นี่ครับ สุดยอดพี่น้องมา พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมลงจานได้เลยครับผมมากินข้าวกับเชฟอ๊อฟ น้อง สุดยอดครับผม ติดตามครับ นี่ครับผม หน้าตาของหมกปลาซิวเฮานะครับ มันอยากสิมุนแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า เฮากำหนดระยะเวลา มันโดนเกินไป แล้วก็ปลาซิวนะครับ เป็นปลาที่สุกง่ายนะครับ ค่อนข้างจะสุกเร็วนะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็เชฟอ๊อฟก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่ครับหน้าตาข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ คุยลงไปนะครับพี่น้อง อู้ แซ่บนะครับ มาเด้อครับผม พี่น้องคนขายแรงงาน มากินข้าวกับเชฟอ๊อฟครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนะครับ หมกปลาซิวนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ โอเคครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็เชฟอ๊อฟนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟอ๊อฟนะครับ ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ต่อๆไปนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกคนนะครับ คนขายแรงงานเฮานะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ